ไปดีเคแม่
เออสบายดีก่อนอาจะไปตีแหะ
มาดิ
ป้าลุง
ไปดู
มาเบิ่งวาดในเด้อ
นางเรื่องได้เลย
<laughs> หากวาดในเด้อ
หากว่านเด้
ไปไปไปเบิ่งน้ำกันไป
อ ไปเรื่องไปกันไป
เฮ็ดหยังนะ
ไปเบิ่ง
ฮะ
ไป
เฮ็ดหยัง อีดาเฮ็ดหยัง หืม วาสนาเฮ็ดหยัง หืม บอก เฮ็ดหยัง บายดีก่อน สบายดีป้าลุงก่อนลูก อ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนเจ้าน้อยอาบ่พาไปได้นี่ ฮะ อ่ะทุจ้า สบายดีเด้อป้าลุงบัดสุโขสุคนเนาะวาสนาบ่เก่งเลยนี่ ก็ไปให้เอ้ยเมยบายดีก่อน เอ้ยเมยสบายดีนะ
สวัสดี
อ่ะสบายดีก่อนสบายดีงาม สบายดีงามอ่ะสิเปิดให้เบิ่ง สบายดีงามเด้อ เฮ้ยอาสิไปเล่นปะ อาไปหาน้องจินนี่ปะก่อน
ยัง ยังกินได้อ่ะ
ย่านเจนอ่ะสบายดีก่อนเถอะถ้าย่านเจน
วันนี้คือกะ
จับดีจับดี เห็ดมือจับดี
มันช่องอะไรนะ
น้องน้องนี่น้อง
น้องน้อง
อ่าอ่ามีน้องไหน
อืมอืมอืม
เอ้าตีน้องก่อนนะน้องเจ็บไหมฮะ <laughs> ไอ้จิกน้องก่อนน้องเจ็บไหมฮะ บายดีก่อนบายดีก่อนบายดีงามได้อลูก
นั่นนั่นแก่ว่าน้อง
อืมน้องยันแค่ บายดีก่อนถ้ายันแค่ บายดีป้าลุงเนาะ
ไปดีเคแม่
เออสบายดีก่อนอาจะไปตีแค่
มาดิ
ป้าลุง
ไปดู
มาเบิ่งวาดในเด้อ
นางเรื่องได้เลย
<laughs> หากวาดในเด้อ
หากว่านเด้
ไปไปไปเบิ่งน้ำกันไป
อ ไปเรื่องไปกันไป
ไปเบิ่งไปกันไป เอา ย่างไปย่างปุ๊ โอ้ เดือนซานก็ได้ โอ้ มันบริเวณแข่ได้ลูกนะ ขี้เข็บขี้เข็บ ฮะ มันตกเลยเด้ ขี้เข็บได้ลูกขี้เข็บได้ มันบริเวณแข่ ขี้เข็บ พระเพิ่นเอาให้ตะกี้ผู้พ่อแม่พี่น้องเลย เออย่านบ่ย่านบ่เบิ่งเบิ่งอ่าอ่าสิเก็บทะย่าน อ่าเก็บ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  อ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้หลังตู้นี่ หลานย่านเนาะ พ่อแม่พี่น้องแต่ข้าวเอาไปเที่ยว
เรื่องแม่
ไปเที่ยววัดภูตะกี้
อือ บ้า
อันนี้ก็เป็นผู้มีพระคุณของเจ้าทองเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ฮัก
อุ้มแม่
อุ้มไปใช้ อุ้มไปใช้ อุ้ยญาติพจินะใช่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 ไอ้บิวนะ
ไอบิวนี่
อืมใช่ไอ้เชยค่ะ ไอ้เชยเด่นไอ้บิว ใช่ไอ้บิวนะไอ้จะแกะมันได้ไอ้ทิดได้ไอ้ทิดได้ เออ ใช่ใช่อาเลย ใช่ไอ้พาได้ไอ้พาได้ ไม่จอยได้ไม่จอยได้ คนได้ไม่จอยนะ
แม่ไปก่อน
ไม่จอยคนใด ไม่ตัววอนนะทางทาง ตัววอน พอวาดบ่เอออันนี้แม่วาดตีนั่นพอวาดตี ใช่บาโจมโอ้ไอ้พาเลยไอ้พาเลย เออ ใช่อาทิตย์เด้อาทิตย์คนใดอาทิตย์ บ่นี่ในรูปนี่ก็มีนี่อาทิตย์ อาทิตย์นั่ง โอ้ยยานเลยไปสิไปเอาเลย ใช่ใช่อาเด้รูปรูปอานี่รูปอานี่ ไพ่นะไพ่นะ แม่นบ่อานะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนไปเป่าพัดลมไปลูกไป ไป เป่าพัดลมไปฮ้อนเด้ อาฮ้อนเด้ อาฮ้อนเด้อาเป่าพัดลมไป โอ้ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง เป่าพัดลมเป่าพัดลม โอ้ยมักขนาดนอกกับเสือนี่ ไปไปปูไว้ไปปูพี่ไว้ปูออกกำลังกายพี่ไว้ มามาปูพี่มาปูใกล้ๆพี่ ปูออกกำลังกายไว้ ปูทั้งปีดแน่นะเออจังสั้นละมามาปูใกล้ๆอานี่ หลานเด้อ คนขี้ดื้ออันนี้กะ อันนี้ก็ดื้อง่ายๆอันนี้ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันสิไปเฮือนเพื่อนอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง เด็ดน้ำตาลตากผ้า ตากผ้าตากผ้าให้เรียบร้อย เจ็บใส่ลูก ใส่เจ็บใส่ เจ็บตีนนะ ไปเฮ็ดยังยังเจ็บ หืม ไปเฮ็ดยังยังเจ็บ ห่อนไหมห่อนไหมห่อนไหม เจ็บใส่เจ็บใส่ ใส่มือใดมือใดเจ็บนะบอกอ่ะ ใส่ ใส่ ใส่บอกอามา ข้างใดเจ็บนะ ข้างใดเป็นแนวใด เบิ่งเบิ่งทาปากงามแล้วเบิ่งเบิ่งเนี่ย อ้างามแท้นี่ไปไปทาลิปให้นี่ ไปทาติ๊กให้เบิ่งให้งามแท้ วะ ไปมัดเขาให้งามแท้ วะไปมัดผมให้งามแท้ บ่ลูก
กินน้ำอากินน้ำแม่ เมียว
โอ้ย อ่ะนั่งอยู่นั่งอยู่อาจะไปเอามาให้ กินน้ำแน่กินน้ำแน่ หลาน สิกินอะไรบ่
กินกิน
กินอะไรบ่
กิน
อืม มานะแม่ถ้ากินอะไรกะ เอาถิ่มเห็นยังแว่นนานะ อากิน ก็ถิ่มแว่นนา
คุณชอบปาก
เออผมเข้าปาก เป็นอะไร โอเค มาไม่อาเสียเมียน ไปตั้งเมียนเถอะไว้ ตั้งเมียนตั้งเมียน โอ้ยหลานเลยเอามายังบ่เดี๋ยวมาเล่นยังบ่ดิ อย่าเล่นเด้ออย่าเล่นเด้ออาอาให้เด้อ อย่าเล่นเด้ออาตีเด้อ อาเมียนมองเก้าไว้ อย่าเฮ็ดเด้อมันกัดตีนเด้อหะเด้อ เออเจ้าเฮ็ดหมักโยงเยงเจ้าบ่นี่นะ เอาไปเมียนแล้ว อ้าวเอามันสิกัดเอาเอา เอาเอา มันบ่แม่นหมักโยงเยงนี่นี่มันกัดตีนคนนะฮะ กัดกับ อาบ่ได้ช่วยได้ อืมงูใหญ่มากนะฮะ บอกเด้องูใหญ่จานบ่ จานบ่งูใหญ่เอาไปตั้งไว้แปะ เอาไปตั้งไว้ผู้แปะไปไว้ผู้เด้อ เก็บมาลูก ไปตั้งไว้ไอทิศไอทิศไอทิศมาไอทิศบ่เห็นไอทิศให้นะฮะ ไอเชิญมาเฮือน ไอเชิญมาเฮือน มาเฮือนแม่จอยพ่อบุญ เอาไปเมียนไปดูไป หลานนี่เนาะ บอกดื้อแท้หลานนี่หลานไผเด้คือบอกดื้อแท้นะ บอกดื้อได้ดื้อดีแท้หลานนี่เนาะ เรียนงูใหญ่เกี่ยวได้ ไปใช้ไปใช้ไปใช้ เห็ดหยังเห็ดหยังเห็ดหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าลูกก่อนอ่าลูกก่อน ไปใช้ ไปใช้ เอาไปเมียนอ่าบอก เห็ดหยังบัด
อาลูกอา
ลุกเลยได้ค่ะ อีหยัง บ่บ่อาเหยียบบ่ได้มันสิแตกมันสิแตก อาเหยียบบ่ได้โนมันแตก ใช่อาคีมัน อาเหยียบบ่ได้โนโนเลยมันแตกปั๊วระเบิดตุ้ม เจหัวตายหล่อเฮ็ดหน้าพ่อแม่ บ่ย่านบ่ ระวังเด้อมันระเบิดใส่เจ้าเด้อ ตุ้ม ย่านตื่นยุบบ่ได้เนาะย่านบ่ ย่านบ่ตายหล่อเฮ็ดหน้าพ่อแม่นะ ย่านบ่ ฮะ ตุ้ม บ่ได้
อาดีงูนี่
เออเอออาเบิ่งอาสิไปตี อาตีก็เด้อ อาไปขังมันไว้ก่อนงู อาขังไว้นี่เนาะ อาขังไว้แล้ว อาขังไว้ละย่านเนาะ นั่นงูเนาะ อืมงูใหญ่ เฮ้ยอะ ทาลิปงามเลยนี่หันหน้ามาหาด้วยงามแท้ งามแท้นี่ หน้าเฮ็ดไปลอยอยู่นี่
อาจีมันงูนี่
เอออาชิตีมันมันมาแล้วอาชิตีมัน
อาไปอา
ไปใช้ไปใช้อาไปค้างไว้แล้วอาค้างไว้แล้ว อาขามันแล้ว อาขังไว้แล้วมันบ่มาดอก อืมมันบ่มาดอกญาติ โอ้ยจะแม่นเนาะ คือแม่จอยแท้ๆคือคักคือแน่นี่ ลูกแม่จอยก็คือแม่จอย อืม อืม อาตีมันแล้วอาตีแล้วอาตีแล้ว อาตีแล้วสิให้อาตียังอีก อาขามันแล้วอาขามันแล้ว อาตีปัวเลย อาเดี๋ยวอาตีมันเด้อ อืมตั้ง อืม
งูไงนั่นน่ะ
อืมงูใหญ่ โอ้
เด้อ
โอ้
ข้าไม่มู
อืมขับมาให้หมูสิ ให้ไปให้ให้โอบ่ให้ให้โอบ่ ให้โอบ่ ให้โอหรือให้ตุน หรือให้ปุย ฮะให้ปุยบ่
ไอ้ต้น งูนี่
ทานมันเบิดแหละ
ฉันเบิดแต่ยังไม่จะ
เบิดแล้วอ่าบ่ได้ซื้อมา สิว่าทันได้เบิดบอกพ่อบุญชื่อมาเด้อ บอกพ่อบุญชื่อทานเด้อห้องบอกพ่อบุญชื่อทานไว้ ออกกำลังกายออกกำลังกายหาเบิ่งนะ เออโยกเยกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอออึบอืม อึบออกกำลังกายละอึบอืมดีมาก อืม เก่ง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  อาจึกอาจึกเดี๋ยว
ต้นเงิน
หืม
อามูขึ้นเด่นนา
อย่างนะ
อาตีโนเน่
อันเดี๋ยวอาตีมันเลย ตีงูเนาะ อืม
ทางอ่านแข้งข้างใบละ
อืมอาค้างไว้แล้ว อาค้างงูไว้แล้ว
อังมูใบละ
อืม
อาข้าง ไว้นี่อ่ะ
ขังไว้แล้วขังไว้แล้ว อาไปปิ้งมันเลยเอาแว่นมาไว้น่ะแว่นอา เอาแว่นมาไว้ เอาแว่นมาไป
หมดที่แล้ว
ฮะ
หมดที่แล้ว
หมดจื้อมาใส่หมดบริจื้อ หมดไปแต่หมดหมดบริจื้อมัน
ไปที่มูนี่
หมดนี่มาจื้อแว่นอาบ่ไปเอาบัดนี้มันออกเลย มันออกแล้ว บ่มีงูบ่มีงูอาตีไปบ่ได้ปัดปัดไปบ่ได้บ่มีเลย ไปเอาแล้ว ฮะ อู้ ยังมาญาติกันอยู่ มาพี่ อืมใส่แว่นก็บ่ถึกทางเว้ย ใส่มันถึกทางสิ มาอาใส่ให้มา ใส่มันถึกทางนั่นน่ะ ใส่ทั้งเทิงกับทั้งลุ่มบ่ซะ มาพี่อาใส่ให้มา นี่เขาใส่ทั้งนี้ลูกใส่ทั้งนี้ ปัดนี่เขาใส่ทั้งนี้ นี่เออ เกี่ยวสิหูเกี่ยวสิหู นี่ ข้างนั้นก็ใส่หูใส่หูข้างนั้นก็ อืม เบิ้งอ่าอ่าใส่ให้เบิ้งเบิ้ง ปัดมาพี่ มาพี่อ่าใส่เบิ้งเบิ้ง นี่เขาใส่แบบนี้แว่นนะเบิ้ง มาหน่อยไหม เอา ไปถิ่มของอาอย่างหมดจื้อมันแต่ใส่หมดบริจื้อ ไปเอามา
ไป อ่ะ
ไป
ไอ
ฮะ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 เอา เอามา เอามา เบิ้งเขาใส่แบบซี่เบิ้ง
ไปอ่ะ
ขอบใจก่อน เอา เอาเอาเอา ระวังงูเกี่ยวเด้อ ใส่แต่อา
ข้าไปเด้อ งู งูข้าไปเด้อ
อืม มันหักสิคาบแล้วคนแบบสิใส่แต่อา นาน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  เพื่อน เหี้ยเพื่อน no one two three แล้ว นับไปดู เอ้ย เอ้ยเขียวสิฮัก no มาให้อาเขียวฮักได้นี่ เอ้ยเขียวฮักปฏิยำเขาบ่ได้ วาดไปห้อง ห่านไปหน้าเด้อว่ะ เฮ้ยมีจอยไปหน้าเร็ว ไปยัง มีจอยไปหน้าแล้วคุณ ไปโอเคใช่พ่อแม่พี่น้องไปส่งร้านก็มันคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองที่เก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีอ่ะทุจ้าก่อนอาจะเปิดประตูให้ บายดีก่อนบายดีก่อนจ้ะ บายดีอาจะเปิดให้ ไว้ปะโท เอ้ย